สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ผมเองนะ SK สกเบือจันเรือรบนะและในวันนี้นะ ก็จะมารีวิว อะไรไม่รู้อีกแล้วนะ วันนี้ก็พบกับ Lego Incredible นะไม่ Lego จีนแดง In the Incredible นะ เพราะผมไม่มีอะไรจะหลงละ แล้วก็ไปซื้อพวกนี้มานะไม่รู้ซื้อมาทำไมนะ แล้วก็ช่างมันเถอะนะอ๋อไม่พูดว่าเพลงเรามาแกะเลยดีกว่านะ สกอตเทป แล้วให้ดูกล่องกันนี่นะกล่อง ประมาณนี้นะฮะ มันมีหลายตัวนะเพราะว่า ซื้อมาทำไมแค่นี้แหละ แค่นี้ ว้าว Oh my fucking god อ่ะ นี่คือ instruction นะนี่คือการต่อนะเพราะมันไม่มีกระดาษแถมมาให้นะ ที่จริงผม ตอนเด็กผมก็ซื้อเลโก้จีนมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะ โดยไอ้ค่ายนี่แหละ ผม ลืมไปแล้วว่ามันเป็น ค่ายอะไรแต่ ก็ซื้อของค่ายนี้บ่อยนะ แต่ ดูแล้วมันเพลียมากนะ กล้องมันจะกากหน่อยนะ นี่ก็คือวิ <laughs> ธีต่อนะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะ ดูแล้วเพลียว่ะ ถ้าผม มันก็ขยับได้แหละตาม เลโก้เหมือนเลโก้ของแท้นะฮะแต่ว่า แค่มันก๊อปนะมันเลโก้จีนแดงนะฮะก็คือ headpiece เนี่ย ถือว่า headpiece ของไอ้พวกเลโก้จีนแดงเนี่ย มันแบบมันจะเหนียวหนึบแบบเหนียวมากอะเอาแทบไม่ออกอะ นี่ก็คือมือนะ เห็นไหม มันต่อไงวะ เดี๋ยวมันประกอบยังไงโอ้ผมก็ไม่ได้เล่นเลโก้นานละ มันอย่างนี้หรือเปล่า มันผิดข้าง เอาสรุปมันยังไงวะ สรุปมันต่อไงนี่ ลืมเหมือนกันนะ มันต่อไม่แน่นอ่ะมันไม่เข้าอ่ะ แล้วผมให้ดูหน่อย มันเหมือนจะสุดแต่มันก็ไม่สุดนะ ไอ้เลโก้จีนพวกนี้ ต้อง ต่อเอาอย่างเดียวนะ คลาสสิกเลโก้จีนนะคือ ประกอบแล้วมันใส่ไม่ได้เดี๋ยวลองใส่แขนข้างนึงสิ เอา นี่ก็ไม่ได้ เอ๊ะ สรุปมันให้ใครต่อนี่ นี่ น่าจะได้ละ มันฆ่าคนได้เลยนะเนี่ย ประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ <laughs> มันดู แปลกจังวะ อ่ะ ต่อแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะ แม่งเอ้ย เลโก้จีนฮะก็คุณภาพจีนจีนฮะ นี่หรือเปล่า ใช่ เลโก้น่าจะต่ออย่างนี้ จะต่อแขนได้เนาะก็มีส่วนขานะ นี่ขาหลัง ถูกข้างหรือเปล่า ถูกข้างแล้ววะ ทำไมมัน เด็กมีร้องอะแบบ โอ้ยซื้อมาแล้วแม่งเล่นไม่ได้ ซื้อมาแบบ ต่อแล้วมันต่อไม่ได้เห็นไหม คือผมยัดได้แค่เนี้ย มัน อ่อนมากอะ ดูแบบ ชีพน็อกก๊อปมากนะฮะ มันก็เลโก้จีนนะ ผมใส่แบบนี้ แล้วคือปลายนี่เนี่ย ไม่รู้มันจะหักหรือเปล่านะ โอ้โห ผมกดทีเดียวมันดังเปาะเลยนะคือแบบ มันแข็งมากอะไอเลโก้เนี่ยนะ แม่งแข็งแบบ จะเป็นจะตายให้ได้ อ่ะข้าง อันนี้ผมไม่รู้ว่า ต่อถูกข้างหรือเปล่านะ มันจะ โอ้โหแล้วการขยับนะ มันสติฟมากอะไอ้ นี่เนี่ย อ่าฮะ โอ้โห ต่อก็ยังต่อได้แค่เนี้ย ไอ้มือนี่ เอาอันนี้ยังต่อได้ แล้วทำไมข้างนี้มันต่อไม่ได้ เดี๋ยวกันนะ มันไม่เข้าว่ะ มันไม่เข้าว่ะ แม่งเอ้ย โดน เด็ก จีนแดงเอ้ย เขาได้สักทีเนาะ นี่ แค่นี้ก็จะลำบากละ เอ้ย อ่ะ ส่วนไอ้เฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยว ก็ได้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ จริงๆไอ้ The Incredibles นี่ผมไม่เคยดูหรอกนะ อ่ะ ต่อไปนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่ง นะครับที่ซื้อมา ที่จริงมันจะมีไอ้อะไรวะ ไอ้ตัวอะไรนะ ตัวแม่กับ ลูกสาว ผมจำชื่อไม่ได้ละ สองตัวนี้ ตัวแม่นี่ East Girl หรือเปล่า จำไม่ได้ อันนี้ก็ไอ้อะไรว่า Dash นะ ตัวที่วิ่งเร็วนะ แล้วก็ลูกนะ จำชื่อลูกไม่ได้ละ แม่งเอ้ย แกะก็แกะยาก ไอ้หานี่เนี่ย อ่ะ มีอะไรไม่รู้นี่ ออกมา สเก็ตบอร์ดแถมมานะ แล้วก็นี่ก็คือ ไอตัวนี่นะ ไอลูกชายมันนะ แดชนะ แล้วกูต้องมาต่อแขนให้มันอีกอะ เอ้ย แขนก็ต่อยากเย็น นี่นะ อ้าว ไม่มีเสียง ก็น่าจะต่อนี่ได้ มีสองหน้านะ โอ้โห นะ มันอัดเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมมีอาวุธวิเศษ นี่นะ ผมมีครีมนะ ไม่รู้ว่าครีมจะสามารถไอ้นี่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเลย มันไม่ได้อะเพราะว่าไอ้นี่มันแนวนูนอะ ได้ละ9 นาที แค่รีวิวเลโก้โง่ๆนี่มาไป9 นาที แล้วแขนคือหมุนได้แบบ อืดมากนะ แล้วก็อย่าลืมผมด้วยนะ ทำไมหัวเป็นอย่างนั้นเนี่ย นั่นแหละ มันดูไม่ตรงอะแต่ช่างมันเถอะขาอยู่นี่ ขานี่ก็ขาคลาสสิกนะแบบ ตัวเล็กกระจอยลอยนะ ต่อมากับไอ้ลูกชายนะ ขนาดดีเทลยังไม่มีนะ โอ้แล้วหัวมันก็ไอ้นี่ นี่ ต่อไปกับสเก็ตบอร์ดนะ ลูกชายมันเล่นสเก็ตบอร์ดในหนังด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ นี่สเก็ตบอร์ดนะให้ไอ้หานี่ไปเล่นนะ นี่ แล้วก็มีปืนด้วยนะปืนที่สามารถพ่นไฟฟ้าได้นะ นั่นแหละไฟฟ้านี่เห็นไหม <laughs> ไฟเป็นสีฟ้า โอ้โหมันก็ไม่ได้ ซิว่ามันจะถือได้ไหม โอ้โหแล้วมัน แบบ สุดจัดมากอะ ไอเลโก้หานี่เนี่ย ใส่ลงไป นี่ ปืน แล้วก็มีอะไรไม่รู้นะสีส้มๆนี่ ที่จริงมันมีนี่ด้วยนะมือสำรองนะก็ถือว่าก็ดีที่แถมมือสำรองมานะ ก็ให้ ไอตัวเล็กก็อยู่ตรงนี้นี่แล้วก็ได้แล้วนะฮะ พร้อมที่จะไปปราบเหล่าร้ายนะ แล้วเป็นไงบ้างกับเลโก้ The Incredible นะที่ ดูไม่ Incredible ซะเลยนะ ก็นั่นแหละนะก็ไม่มีอะไรทำนะก็เลยต้องมาอัดไอ้หาของตัวนี้นะ เอาว่าก็จากไปแล้วบ๊ายบาย ถึงเวลาที่เราทำชั่วแล้ว ต้องไปทำชั่วที่ไหนสักแห่ง เฮ้ยนั่นมันใครวะ เฮ้ย เฮ้ยหยุดไอ้โจร จะฆ่าแก ปืนไฟฟ้ามหากาพย์ เฮ้ย เย้เราทำได้แล้ว ดีมากโอเคเราไปช่วยคนต่อดีกว่า เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นเป็นใครอ่ะ Fuck off พวกเวรจะต่อยให้ตายเลย มานี่ Hasta la vista baby. เฮีย เล่นอะไร เล่นอะไร นั่นแหละแล้วก็มีกันดั้มนะ กันดั้มหรือเปล่าเออน่าจะกันดั้มแหละแต่ผมจำชื่อไม่ได้ละ ก็นั่นแหละเล่นขำๆนะ